สวัสดีครับนี่อยู่กับผมอาร์บีคนเดิมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria กันนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผม จะมา ผจญภัยเล็กๆน้อยๆในแดนนรก ซึ่งลงไปข้างล่างกันเลย ตอนนี้กำลังลงไปในนรกนะครับ โอเคใกล้ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคปะ เดี๋ยวผมจะสู้อะไรดีนะ เออ นี่มันจะมี เฮลบัตอยู่ อืมสู้อะไรดีไม่มีอะไรสู้เลย เป็นเดมงเดมอนน่ะมาเด อือ โอ้ไม่มีอะไรให้สู้เลยดังนั้นก็มากันเล็กๆน้อยๆถ้าอย่างนั้นก็จะ มาพูดเกี่ยวกับ Terraria ก็ได้นะครับประเด็นนะ อ่ะกลับมาอ่ะ เมื่อกี้ก็เล็กๆน้อยๆก็คือ เฮ้ยจัดที่นอนนะครับ ที่อะไร ฮะ ที่อะไร อ่า ถามว่าอาวุธใหญ่ๆนี่คืออะไรก็ คือมือโกเลมนั่นแหละครับ เดี๋ยวคุณดูนะครับซึ่งมีตัวแดงๆตาแดงๆ อ้าว เออ จะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่เห็นไหม ยังมีมือโกเลมเยอะขึ้นมา นะ ซึ่งฆ่าได้จากโกเลมนั่นเองซึ่งใคร ก็ยักนิดนึง ระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมว่าเออเออเออ ผมว่าเดี๋ยวมาเล่าอะไรเกี่ยวกับ Terraria กันดีกว่า ก็เดินไปคุยไปด้วยนะครับ Terraria เนี่ย คือ part นี้จะเป็น part ที่หนึ่งสำหรับผมนะ เออ part สองก็ ไม่รู้แหละ part สองก็ตอนเย็นพรุ่งนี้แล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เออ เออเดี๋ยวผมได้ปีกใหม่แล้วมันก็คือ Demon Wing นั่นเอง ซึ่งใช้เออ ใช้ใช้ ใช้ ใช้เอ่อ Feather แล้ว Feather สิบอันแล้วก็ Soul Fire ยี่สิบอันแล้วก็ Soul of Night ยี่สิบห้าอันแค่นี้ละ ผมก็จะได้ Demon Wing มา แต่ปีกที่ผมใช้อยู่ก็บินได้นานพอสมควรเลย เดี๋ยวลองไปหา wyvern ก่อน Hard ถ้าคุณอยากหา wyvern ได้ คุณต้องเปิด Hard Mode Hard Mode เป็นยังไง คุณก็ลงไปนรก แล้วก็ หา สมมติคุณไม่มีไอ้ที่มันเป็นคนเล็กๆ แล้วก็ตาขาวๆเหมือน Herobrine แหละ นั่นนะครับ มันก็เสกไปก็จะเป็นบล็อกกำแพงนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็ ไม่ไม่ยากนะครับบล็อกกำแพงนะครับ มันก็ฆ่าไม่ยากหรอก แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งถ้าคุณเข้าไปหลังตัวมันคุณจะตายทันทีเลย นะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วบล็อกกำแพง เออ กำแพงไง เข้าไปก็ตายหาเลยแค่นั้นแหละเออ นะครับ ตอนนี้ผมหา wyvern ก่อนนะครับ wyvern จะมีหลายสายพันธุ์เนาะ เออสายพันธุ์ที่ผมเห็นครั้งแรกก็คือสายพันธุ์นี่โอ้ไม่ใช่ละ อันนี้สีขาวเป็นสายพันธุ์ธรรมดาครับ ผมเจอสายพันธุ์ที่มีเป็นสีน้ำตาลนะครับ สายพันธุ์อะไรไม่รู้เป็นสีน้ำตาล อะไรยัง ซึ่งมันจะ drop Soul of Fire นะครับ เอ๊ drop แล้ว Soul of Fire เจ็ดอัน ลงผมมีเก้าเป็นสิบหกโอเค มา save เดี๋ยวก่อนอ๋อโอเคเรียบร้อย เดี๋ยว เออก็คือ นะครับคุณอยากได้ feather ก็ฆ่า harpy เอง harpy ก็เป็นตัวสีฟ้าๆเมื่อกี้ที่ผมฆ่าไป นะครับ เนี่ยเนี่ยมาแล้วมันบินมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเดือดอะ อะไรวะเนี่ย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  ที่จะปล่อยขนนกนะครับ เนี่ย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 เออแม่งบินนี่นี่ เห็นไหม นั่นแหละครับ harpy ผมไม่ต้องฆ่ามันเลยโอ้ย มีผึ้งแสนน่ารักฆ่าให้น่าตายฮะ ผมไม่ทราบว่าไอ้ที่ผมใช้อยู่เออหมัดโกเลมเนี่ย มันจะ craft ได้หรือเปล่าผมไม่ทราบว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนี่ มันชื่อว่าเออ Staff of Earth มันจะปล่อยลูกกลมๆออกมา ได้ตามที่ เอ่อดาวของเราหรือพลังเวทนะครับ หมดเลย ซึ่งได้หลายลูกมากมัน damage แรงอยู่ นะครับอือ damage ก็ ห้าสิบต้นๆเลยนะครับ มากสุดก็ของมันนะ แปดสิบกว่าแค่นั้นแหละ นะครับอ่า แล้วก็นี่ครับที่ขุดที่เร็วที่สุดนะ เร็วมากเลยนะครับผมขอบอกโคตรเร็วเลยเดี๋ยวผมทิ้งของก่อน มีแต่ของเราๆอยู่ในตัวผม ซึ่งเดี๋ยว เออ จะจบละอ่ะเดี๋ยวเจ็ดนาทีเมื่อไหร่จบ เมื่อนั้นเลย โอ้ยหาเป๊ะ ช่างแม่งไอ้สัตว์เอ้ย อ่าครับ ก็ Terraria เนี่ย จะ cast ตอนอ๋อนี่ไงครับนี่ไวเวิร์นที่เป็นแบบนี้ครับนี่น้ำตาลแบบนี้ มาทันใจเลย กูกำลังจะพูดเลยมาทำไมวะ แต่ก็มาก็ดีละเออ ตายดิตายดิ โอ้โหผมมาอวกาศแล้วเออตาย เออเอาไฟเก้าอัน เอ้ยมาโอ้โห สองตัวเลย ไม่คาดฝัน เออได้โซไฟมาอีกแล้วโอ้ยตกตกตก โซไฟมันจะลอยทุกทุกเวลาเลย โอ้โหโซไฟสิบสี่อันนะครับ เออ โซไฟก็สามารถขับติดเอ่อเฟรรี่ฟัตเฟรรี่วิงได้ ดู ดูดู คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย